ทุกคนจ้า สวัสดีจ้า วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะจ้าพี่น้องจ้าเพราะอะไรจ้า เพราะว่าน้ำซุปเรา แบ่งไว้วันนั้นครึ่งหม้อนะจ้าเราก็เลยมา ทำกินเยอะอีกแล้วพี่น้องจ้าโอ้ยมาหมดสักทีนะจ้า เตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวจ้า โอ้โหทุกคนจ้า โอเค หมดหม้อนะจ้าหมดหม้อนะจ้าวันนี้จ้าสองรอบแล้วจ้าทุกคน ทานให้หมดหม้อเลยจ้าวันนี้จ้า ทุกคนจ้า ล้นชามไปเลยจ้าล้นชามไปเลย โอ้ กินสองรอบแล้วยังไม่หมดนะจ้านี่เอาใส่ไปอย่างนี้เลยจ้าทุกคน ล้นชามนะจ้าวันนี้จ้า รอบสองแล้วพี่น้องจ้า ไม่มีอะไรนะจ้าผักชีนะจ้า ผักชีผักชีนะจ้าใส่ไปจ้า กินง่ายๆนะจ้าพี่น้อง รอบสองนี่ก็ล้นชามอีกแล้วนะจ้า พริกป่นนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ของเราเองนะจ๊ะยี่ห้ออะไรคะอร่อยอร่อยนะจ๊ะ สั่งมากินเองนะจ๊ะสั่งทำของตัวเองแล้วกินเองนะทุกคน <laughs> สั่งมากินแล้วก็เอาเอามาแจกนะจ๊ะทุกคน สั่งมาแล้วยังไม่ได้ขายที่ไหนนะจ๊ะทุกคนจ๋า เราจะเติมน้ำตาลทรายนิดนึงนะจ๊ะ เติมน้ำส้มด้วยนะจ๊ะพี่น้อง เติมน้ำส้มนะจ๊ะ จ้ะทุกคนหนึ่งช้อนนะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะ โอ้โหหนึ่งช้อนนะจ๊ะโอเค โอ้โหพี่น้องเอ๋ย เตี๋ยวล้นชามอีกแล้วนะจ๊ะ ทำครั้งหนึ่งกินสองรอบนะจ๊ะทุกคนเพราะอะไรคะกินคนเดียวเนาะ รอบละล้นชามแบบนี้เลยเด้อพี่น้อง ถ้าคุณลุงอยู่ได้กินด้วยกันคนละชามพอดีเลยนะจ๊ะทุกคน ลูกชิ้นเนื้อนะจ๊ะวันนี้ใช้ลูกชิ้นเนื้อนะจ๊ะ ซิมเบิงซิมเบิงพี่น้องแซ่บบ่ ปรุงรสตามชอบนะจ๊ะเผ็ดเปรี้ยวหวานอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อืมทุกคนจ๋าแซ่บมากจ้ะ ทดน้ำจ้ะ อืมแซ่บ คนจ๋ามากินด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก๋วยเตี๋ยวจ้าก๋วยเตี๋ยวจ้า เตี๋ยวเรือจ้ะ เตี๋ยวเรือเส้นเล็กนะคะตราอร่อยนะจ๊ะใส่ลูกชิ้นเนื้อเยอะๆล้นชามจ้ะทุกคน อันนี้ลูกชิ้นห่อหนึ่งจ้ะห่อเล็กๆเองค่ะใส่แล้วก็แบบเต็มชามนะจ๊ะพี่น้อง เป่าก่อนเนาะ อืม ทุกคนมันอร่อยมาก พี่น้องจ๋า หืม อร่อยจริงๆจ้ะไม่ได้โม้นะจ๊ะ รอบหลังจะสั่งเส้นหมี่มานะจ๊ะทุกคน อันนี้สั่งมาชิมก่อนนะจ๊ะยังไม่ได้ขายนะคะทุกคนเพราะว่าสั่งมาแจกก่อนจ้ะ <laughs> ขายไปไม่อร่อยเดี๋ยวคนเขาติเนาะทุกคนเนาะ อืม สั่งมาชิมสั่งมาแจกให้ใครๆได้ชิมกันหลายๆคนนะจ๊ะว่าลูกรสชาติเป็นยังไงนะจ๊ะ ก็อร่อยมากเลยจ้าอร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่จ้าโลโก้อร่อยอร่อยนะจ๊ะของเราเองจ้ะทุกคน อืม อืมทุกคนจ้ากินร้อนๆแซ่บมาก ทุกคนก๋วยเตี๋ยว ทำกินง่ายง่ายนะจ๊ะมีติดบ้านไว้นะจ๊ะทุกคน มีติดบ้านไว้นะจ๊ะหิวเมื่อไหร่ก็แค่นี้เองจ้า หิวเมื่อไหร่ก็ทำแค่นี้เองจ้า อืม แซ่บ นี่นะจ๊ะ แพ็กเกจจิ้งนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยนี่นะจ๊ะ fonnie กับคุณลุงนะจ๊ะรับประกันความอร่อยนะจ๊ะเส้นเหนียวนุ่มอืมนี่ค่ะทุกคน อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะคะไม่ได้โม้นะจ๊ะ ถ้าเราไปที่ร้านก็จะมีพวกแคบหมูเนาะเราก็มีนะจ๊ะวันนี้เรามีแคบหมูนะจ๊ะทุกคน จ้ะ แคบหมูของเรานะจ๊ะใส่ลงไป อือหือ อือหือ อืมแซ่บมาก ร้อนๆเลยจ้า ร้อนๆแบบว่า อือหือ อืม อีกคำหนึ่งทุกคนจ๋า อีกคำหนึ่งจ้ะ แคบหมูจ้ะ อืม อร่อยมาก ลูกชิ้นนี่ชอบที่สุดเลย ลูกชิ้นเนื้อค่ะ อืม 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 ทุกคน ขอตัวไปทานให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย